พฤษภาคมนะครับอาจารย์สัมพันธ์ครับนะครับพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่จะถึงนี้นะครับกำหนดว่าเป็นวันเพลงลูกทุ่งไทย นะครับแล้วก็ได้มีการหารือกัน ก็ได้รับฉันทามติ นะครับจาก อีกแปดองค์กรนะครับได้ร่วมกันให้วันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมเนี่ยเป็นวันเพลงลูกทุ่งไทยแล้วก็ทางสมาคมนักร้องลูกทุ่งแห่งประเทศไทยนำโดยนายกทศวรรณ พานก็รับเป็นเจ้าภาพนะฮะในเป็นประธานจัดงานในครั้งนี้ด้วยนะครับกราบขอบคุณมากๆนะครับที่ให้ความไว้วางใจแล้วก็ให้ทางสมาคมนักร้องลูกทุ่งแห่งประเทศไทยนะครับได้ จัดงานนี้ขึ้นมานะครับรายละเอียดการจัดงานเดี๋ยวให้อาจารย์สัมพันธ์รายงานให้ทราบครับ
ท่านผู้มีเกียรติครับเพื่อให้สมบูรณ์แบบนะครับเมื่อกี้นี้เป็นตัวแทนของสมาคม นักร้องลูกทุ่งแห่งประเทศไทยนะครับรอง รองนายก คนที่หนึ่งคือคุณรุ่งสุริยาทำหน้าที่แทน นายกสมาคมไปแล้วนะครับและเพื่อให้เพื่อนสื่อมวลชนที่เคารพและท่านผู้มีเกียรติได้รับรู้ถึงการรวมตัวกัน สมัครสมานสามัคคีในกิจกรรมเพื่อพวกเราชาวลูกทุ่งจึงมีการกำหนดวันเพลงลูกทุ่งไทยขึ้นมา ผมขอกราบเรียนเชิญให้ ท่านนายก และก็ผู้นำองค์กรดนตรีที่ปรากฏอยู่บนเวทีอันทรงเกียรตินี้ได้กรุณาทักทายกับพี่น้องสื่อมวลชนว่าที่ท่านเห็นอยู่ในขณะนี้นั้นประกอบไปด้วยองค์กรดนตรีสมาคมใดบ้าง เริ่มต้นจากท่านอาจารย์ประยงชื่นเย็นนะครับสมาคมดนตรีแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ครับ
ก็ขอฝากในวันที่สิบเอ็ดนี้นะครับที่วัดไร่ขิงนะครับ ช่วงเช้านั่นแหละเดี๋ยวรายละเอียดชัดเจนผมจะเป็น ผู้ชี้แจงนะครับ สมาคมดนตรีก็ร่วมมาตั้งแต่ต้นแล้วก็จะร่วมมือกันต่อไปครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับในนามของ สมาคมดนตรีแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับ ตัวแทนก็คือท่านอาจารย์ประยงชื่นเย็นศิลปินแห่งชาติ จากนี้ไปขออนุญาตกราบเรียนเชิญท่านนายกคนใหม่ล่าสุดที่จะมารับภารกิจ ต่อเนื่องจากปีที่แล้วก็ได้ร่วมงานกันมานะครับนั่นคือสมาคมนักเพลงลูกทุ่งแห่งประเทศไทยครับท่านนายกนก บริพันธ์ชัยภูมิครับเรียนเชิญครับ
ขอบคุณครับ ในนามสมาคมนักเพลงลูกทุ่งแห่งประเทศไทยกับคณะกรรมการบริหารชุดใหม่นะครับที่จะประกาศรายชื่อในเร็วๆนี้นะฮะก็ยินดีที่จะ ร่วมกันกับ ทุกองค์กรนะครับเนื่องจากว่าวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมที่จะถึงเนี้ย จริงๆเป็นวันที่สำคัญมากเลยนะฮะเพราะว่าเราเพิ่งจะร่วมกันสถาปนาร่วมกันก่อตั้ง เมื่อปีที่แล้วปีนี้เราจะยังคงทำและเราคงจะทำอย่างนี้กันตลอดไปครับและในนามสมาคมนักเพลงลูกทุ่งแห่งประเทศไทยนั้นยินดีที่จะสนับสนุนให้เป็นวันเพลงลูกทุ่งเป็นวันสำคัญของชาติในรูปแบบของการส่งเสริมวัฒนธรรมเพลงลูกทุ่งครับยินดีครับ
ขอบคุณมากครับ ในนาม